ครับตำแตงแห้งๆครับ ใส่แต่ตอนปลาแดก ตอนบักขามเปียกบ่มีน้ำบักนาวครับ แล้วก็บักเขียเคี้ยอาศัยน้ำบักเขียเคี้ยครับ ความเค็มจากปลาแดกครับบ่ได้ใส่น้ำปลาครับ มาครับ เอากับฝานบักแตงใส่ครับ นี่ถ้าคั่วจีนนี่ อันนี้อันเดียวเลยครับ บ่มีมีดอย่างอื่นครับ ตอบโจทย์ อันนี้บักแตงล้าน เพื่อความรวดเร็วของการทำคลิปครับ ส่วนตัวผมมักตำปลาแดกสด บ่ค่อยมักปลาแดกขวดปานใดครับ นี่อีปูนาครับเบิ่งไข่ล้วนๆครับ นี่ อยู่เมืองนอกอยู่ญี่ปุ่นก็มีกินครับ ยามกลับบ้านก็น้องชายก็สิหิ้วขึ้นมาให้ครับยามน้องชายมายาม ผู้จัดการอันอีกเช่นเคยล่ะครับ มาครับตำบักแตง มาตอนสำบ้านตอนสำเมืองเมืองเนี่ยครับ นี่แหละครับ ตอนแรกว่าจะ ตำสองหน่วยเด้ ว่าสิสองหน่วยไปหน่วยเดียวเต็มโคกแล้ว เรียบร้อยครับจานมา เรียบร้อยครับข้าวแลงครับ อาศัยน้ำจากแตง น้ำจาก บักเขียเคี้ยครับนอกนั้นต้นปลาแดกต้นมะขามเปียก ฝีมือมาตรฐานครับบ่ต้องชิมครับ บ่เค็มกระสม บ่สมกระจางครับ ไปแล้วครับ